วันนี้ก็พูดถึงชาวอิหร่านแล้ววันนี้ก็มีการตัดสินของ ทางด้านศาลอาญากรุงเทพใต้
ครับ
นะครับที่เกิดระเบิดขึ้นที่สุขุมวิท 71 นะครับแล้วก็มีผู้ต้องหา2คน เป็นชาวอิหร่านทั้งคู่
ครับ
นะฮะทั้ง2คนวันนี้ก็มาขึ้นศาลนะครับให้ศาลตัดสินพิพากษาก็คือนายซาอิดโมราตินะครับ คนนี้เนี่ยนะฮะขาซ้ายขาดแล้วก็ตาขวามองไม่เห็นนะครับเพราะว่าได้รับการกระทบกระเทือนนะฮะแล้วก็นายโมฮัมหมัดฮาซาอินะครับอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นจำเลยที่1กับ2นะครับ ซึ่งก็โจทก์ก็ฟ้องนะครับว่าระหว่าง 19 ธันวาคมปี 54 ถึง 14 กุมภาพันธ์ปี 55 ต่อเนื่องกันจำเลยทั้งสองคนกับนางไลล่าโรฮานีนะฮะ นายซีดากาสซาเดนะครับ แล้วก็นายนูโรชิซายันอารีอักบานะครับสัญชาติอิหร่านทั้งหมดเลย แต่ว่าที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยนะครับก็จับได้2คนที่อยู่ในเรือนจำอีก3คนก็จับไม่ได้ก็ร่วมกันทำและร่วมกันมีไว้ซึ่งระเบิด แรงสูงชนิด C4 นะครับหนักกิโลครึ่งชนิดแสวงเครื่องอีก5ชุดนะครับแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมานะครับตามข่าวที่เราทราบกันนะครับ
ครับ
ระเบิดที่บ้านเลขที่ 66 ซอยปรีดีพนมยงค์ 31 นะครับอยู่ที่เขตวัฒนาแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับรถแท็กซี่ที่ผ่านไปตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งวันนี้ศาลก็ได้ จากพยานหลักฐานซึ่งศาลสืบแล้วนะครับศาลก็ได้ตัดสินนะครับ จำคุกทั้งสองคนตลอดชีวิต
อืม
นี่นะฮะ จำเลยที่2เนี่ยจำคุก15 ปี
อืม
จำเลยที่1เนี่ยนะฮะคนที่ขาขาด
ครับ
อันนั้นคุกตลอดชีวิต
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเอาระเบิดเนี่ยพยายามจะเขวี้ยงใส่ตำรวจด้วย
ใช่ที่เล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นชาวอิหร่าน
ครับ
นะฮะและเราก็ไม่รู้นะฮะว่าคนที่ใช้ดวงตราวีซ่าที่ไม่ถูกต้องเนี่ย แล้วก็โอ้โหอยู่ในเมืองไทยเนี่ย55 คนเนี่ย ไม่รู้ตอนนี้ทำอะไรอยู่
หรือจะมีแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้ฮะ
อืม
อยู่ที่ไหนยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จะเข้ามาก่อการร้ายอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิฮะ
เออ